บอกว่าผมก็ไม่สนใจครับต่างๆนานาเนี่ยแหละครับคือสัญญาณการเมืองที่อันตรายสำหรับคนเป็นรัฐบาลตัวอย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วข่าวข่าวของรัฐบาลข่าวใหญ่ควรจะเป็นเรื่องมติคณะรัฐมนตรีแก้ปัญหาประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดราคาน้ำมันนะครับการลดราคาค่าไฟแต่ข่าวใหญ่ที่กลบแล้วกลายเป็นข่าวของรัฐบาลที่คนจดจำที่สุดคือหนึ่งนะครับข่าวคุณเศรษฐาเขวี้ยงปากกาสองข่าวความไม่ชัดเจนเรื่องที่มาที่ไปของนโยบายแจก หนึ่งหมื่น นะครับและสามคือข่าวแจกเงินข่าวจ่ายเงินเดือนสองงวดทั้งหมดนี้คือข่าวใหญ่ซึ่งมีปัญหาและเป็นข่าวซึ่งกระทบภาพลักษณ์ของนายกรัฐมนตรีข่าวลดค่าไฟควรจะเป็นข่าวดีที่สร้างคะแนนนิยมให้รัฐบาลซึ่งมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเรื่องของการตระบัดสัตย์นะครับเมื่อมีการลดค่าไฟมีการลดราคาน้ำมันมันควรจะเป็นข่าวดี แต่มันไม่มีข่าวดีที่อิมเพรสประชาชนเข้าไปในใจประชาชนเพราะมันถูกกลบด้วยเรื่องข่าวเขวี้ยงปากกาสื่อก็พาดหัวว่านายกอารมณ์ร้ายขี้โมโห วันนั้นคือวันแรกที่ภาพลักษณ์คุณเศรษฐาว่าเป็นคนขี้โมโหเริ่มมาแล้ววันนี้มันลาไม่หยุดนะครับนอกเหนือจากเรื่องของภาพลักษณ์ขี้โมโห ก็คือเรื่องของการชี้แจงการแจกเงินที่จนถึงวันนี้คุณเศรษฐาซึ่งตอนหาเสียงบอกว่าชัดหมดแล้วที่มาเงินชัดหมดดีเบตไม่ขึ้นคุณเศรษฐาไม่เคยขึ้นแต่คนของพรรคเพื่อไทยนะครับ ถามทีไรบอกว่าชัดแล้ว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 แล้วพอมาถึงวันนี้ไม่รู้ไม่ตอบใจเย็นๆขออีกนิดนะครับจนกลายเป็นที่มาที่สื่อรุ่นใหญ่นะครับอย่างเช่นคุณสุทธิชัยหยุ่นตั้งข้อสังเกตอย่างที่เมื่อวานนี้เราพูดคุยกันเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะสถานการณ์ตอนนี้มันกลายเป็นสถานการณ์ที่คุณเศรษฐาเมื่อไหร่ที่เจอคำถามยากๆเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาก็จะเอาแต่ตอบว่าใจเย็นๆนะครับเจอคำถามเมื่อไหร่ใจเย็นๆนะครับเรื่องเงินดิจิทัลจะชัดเรื่องเม็ดเงินเมื่อไหร่ใจเย็นๆอ่ะงั้นเรื่องค่าแรงจะชัดเมื่อไหร่ใจเย็นๆกลายเป็นใจเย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 ็นตลอดเวลา และทุกเรื่องที่บอกว่าใจเย็นนั้นเป็นเรื่องซึ่งเคยถูกถามช่วงเลือกตั้งนะครับแต่คุณเศรษฐาบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยบอกว่าชัดแล้วชัดแล้วไม่ต้องถามไอเดียมีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ได้เอาประเด็นนี้ขึ้นมาคุยกับท่านผู้ชมแล้ววันนี้เรื่องนี้เนี่ยมันยังเป็นปัญหาที่มันถาถมท่วมท้นทับรัฐบาลเศรษฐาอยู่ใจเย็นๆนิดนึงประโยคที่คุณเศรษฐาใช้เป็นคำตอบต่อคำถามยากๆเวลานี้เนี่ยแหละครับคือประเด็นนะครับทำให้ความเชื่อถือของคนต่อรัฐบาลเนี่ยค่อยๆแผ่วลงใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนโยบายทุกอย่างที่เคยประกาศไว้ช่วงหาเสียง ตอนหาเสียงมีคนของพรรคบอกว่าพร้อมชัดเจนทำได้ทำทันทีไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ายี่สิบบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน นะครับแต่ตอนถึงวันนี้ขอรายละเอียดทุกเรื่องใจเย็นๆนะครับเพราะนี่คือภาพลักษณ์ซึ่งเกิดและกระทบกับรัฐบาลในสัปดาห์แรกที่ไม่ควรจะเป็นแต่นี่คือข้อเท็จจริงทางการเมืองที่มันกำลังเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของการที่เอะอะไรก็ให้ใจเย็นๆเนี่ยมันไปตอกย้ำภาพลักษณ์ของความไม่ชัดเจนเรื่องนโยบายแล้วที่อันตรายกว่านั้นคือมันไปตอกย้ำภาพลักษณ์ใหญ่ก็คือว่าคนไม่เชื่อถือนายกและคนพร้อมจะมองในแบบที่ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมก็จะรู้สึกว่าคนจ้องจะหาเรื่องทำอะไรคนก็ด่าทำอะไรคนก็ตำหนินะครับเมื่อวานนี้ไปที่แม่สายเนี่ยท่านผู้ชมคงเห็นนะครับ มีภาพของคนรอคิวที่แม่สายแม่สายผมว่าคนไทยทุกคนเคยไปนะครับแต่ว่าในการไปแม่สายเนี่ยหลายคนก็คงทราบว่าแม่สายเนี่ยจะมีด่านนะครับและในด่านของแม่สายเมื่อวานนี้เนี่ยซึ่งคุณเศรษฐาไปเนี่ยนะครับก็มีการเผยแพร่ภาพว่าในจุดที่คุณเศรษฐาไปเนี่ยการจราจรติดนะครับด่านตรงจุดที่จะข้ามไปชายแดนที่จะบริเวณสะพานซึ่งจะข้ามไปฝั่งเมียนมาเนี่ยนะครับคิวยาวเฟื้อยแล้วใน ทวิตเตอร์ ก็บอกเนี่ยนายกไปคนเดือดร้อนกลายเป็นภาพลักษณ์ของการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมาอีกมันหนึ่งสัปดาห์แล้วที่เข้าสู่ทำเนียบแต่ข่าวไม่ดีเนี่ยกลบข่าวดีนะครับข่าวไม่ดีเป็นข้อเท็จจริงหมดหรือเปล่าอันนั้นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องทีมสื่อต้องชี้แจงเป็นเรื่องทีมนายกต้องชี้แจงแต่ในแง่ข่าวเนี่ยข่าวเชิงลบข่าวเชิงเนกาทีฟกลบข่าวดีนะครับแม้กระทั่งวันนี้เองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมที่ตามข่าวคราวทั้งหมดของวันนี้ก็คงจะเห็นว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยคุณเศรษฐานะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเรื่องอะไรนะครับคุณเศรษฐาโดนวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเรื่องของเหตุการณ์ ชี้นิ้ว อ่ะชี้นิ้วใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นเหตุการณ์ซึ่งตอกย้ำภาพความเป็นคนขี้โมโหของคุณเศรษฐาอีกนะครับคุณเศรษฐาขี้โมโหจริงหรือไม่เนี่ยเราไม่รู้หรอกนะครับผมก็ไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ใช่เป็นคนในครอบครัวคุณเศรษฐานะครับแต่ที่พูดได้ก็คือข่าวคราวเกี่ยวกับคุณเศรษฐาเนี่ยมันมีแต่เรื่องแบบนี้ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นปัญหาของคุณเศรษฐาหรือเป็นปัญหาของสังคมที่ไม่ชอบคุณเศรษฐาหรือเป็นปัญหาของทีมสื่อของฝ่ายรัฐบาลทีมสื่อของพรรคเพื่อไทยและทีมสร้างภาพลักษณ์ให้คุณเศรษฐาซึ่งมีปัญหาในการบริหารภาพลักษณ์คุณเศรษฐาผมไม่ทราบว่ามันคือใครปัญหาอยู่ที่ไหนแต่เรื่องนี้เป็นปัญหาจริงนะครับภาพคุณเศรษฐาไปวันนี้แล้วไปดูลงพื้นที่เนี่ยมีภาพชี้นิ้วนะครับภาพชี้นิ้วเนี่ยตอนนี้คนเห็นคลิปเนี่ยพูดไปก็ตรงๆเหมือนกันว่าไม่คิดว่าเป็นปัญหาอะไร นะครับพอคนเห็นภาพเนี่ยนะครับเห็นคลิปเต็มๆเนี่ยคนก็บอกเหมือนกันว่าเอ๊ะก็คุณเศรษฐาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ตอนแรกที่มีการเผยแพร่ภาพกันเนี่ยนะครับมันถูกวิจารณ์อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับตอนแรกภาพที่เผยแพร่เนี่ยนะครับ เป็นคลิปแล้วก็เป็นภาพนะครับที่พอเห็นในลักษณะนี้เนี่ยคือคุณเศรษฐาไปชี้นิ้วใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ภาพเป็นแบบนี้คนเห็นก็เห็นแต่ภาพแบบนี้ นะครับแล้วก็กลายเป็นการตอกย้ำ impression ว่าคุณเศรษฐาเป็นคนขี้โมโห จากเรื่องเขวี้ยงปากกาเคลียร์เพิ่งจบไปหลังจากนั้นพยายามเดินหน้าทำงานนะครับแต่พอหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปภาพของความเป็นนายกขี้โมโหกลับมาอีกต้องย้ำนะครับว่าคุณเศรษฐาเป็นคนขี้โมโหจริงหรือไม่เนี่ยผมว่าไม่มีใครในโลกตอบได้หรอกผมก็ไม่ใช่คนในครอบครัวคุณเศรษฐาก็ไม่สามารถตอบได้แต่ภาพลักษณ์ของความเป็นคนขี้โมโหเนี่ยนะครับเป็นภาพลักษณ์อันตรายนะครับแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ในแง่ระยะยาวเนี่ยมันมีโอกาสจะทำร้ายคุณเศรษฐาได้แล้ววันนี้นะครับปัญหานี้มันกำลังหลอกหลอน รัฐบาลอยู่หรือเปล่านะครับนี่คือคำถามนะครับที่ผมไม่แน่ใจว่าคนในรัฐบาลตระหนักหรือไม่ว่าปัญหานี้เนี่ยนะครับเป็นปัญหาใหญ่แล้วเป็นปัญหาที่ร้ายแรงซึ่งในอนาคตเนี่ยนะครับจะกระทบกระเทือนกับการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาเองนะครับนี่คือเรื่องที่ผมไม่แน่ใจว่าคนในรัฐบาลเนี่ยเขาเขาเห็นถึงปัญหานี้ไหมเขาตระหนักถึงปัญหานี้ไหมนะครับผมไม่ทราบผมหวังว่าเขาจะเห็นเพราะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ภาพลักษณ์ของคุณเศรษฐาวันนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นภาพของการขี้โมโหนะครับแล้วก็กลายเป็นภาพของคนขี้เกี้ยวกาดนะครับกลายเป็นภาพของคนขี้หงุดหงิดซึ่งต้องย้ำว่าเป็นภาพนะครับคุณเศรษฐาเป็นจริงหรือไม่เนี่ยไม่มีใครรู้เพราะพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือท่านผู้ชมเองก็ไม่มีใครรู้จักคุณเศรษฐาเป็นการส่วนตัวคนที่รู้จักคุณเศรษฐาเป็นการส่วนตัวก็คงจะต้องเป็นคนที่เคยทำงานกับคุณเศรษฐาหรือว่าเป็นคนในครอบครัวของคุณเศรษฐาส่วนนั้นเขาคงจะตอบได้ว่าคุณเศรษฐาเป็นอย่างไรแต่สำหรับประชาชนธรรมดาอย่างพวกเราซึ่งไม่มีโอกาสรู้ว่าคุณเศรษฐาตัวเป็นๆเป็นอย่างไรนะครับภาพที่สื่อสารผ่านสื่อแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้คุณเศรษฐาเนี่ยเสียหายพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมกำลังพูดถึงเรื่องที่ไม่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องคุณเศรษฐาขี้โมโหหรือไม่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่มีใครรู้แต่ภาพความขี้โมโหมันถูกสื่อจริงๆนะครับแล้วมันถูกสื่อในแบบที่ ยิ่งนานนะครับยิ่งทำให้คุณเศรษฐาเนี่ยถูกมองในแง่ที่เป็นแบบนี้ ชี้นิ้ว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 ขี้โมโหไปเรื่อยๆไม่ดีกับความเป็นนายกรัฐมนตรีเองซึ่งควรจะเป็นนายกของคนทุกคน นะครับคุณเศรษฐาวันนี้เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าเรื่องของการขี้โมโหนะครับเรื่องของคลิปนี้เนี่ยจริงๆไม่มีอะไรนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาเขาเห็นคลิปแล้วก็มีคนทวิตนะครับว่าเขาเป็นคนขี้โมโหเนี่ยคุณเศรษฐาเขาก็ทวิตตอบทันทีอันนี้เป็นข้อดีของคุณเศรษฐานะครับที่เมื่อมีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับใส่ใจแล้วก็พยายามตอบคุณเศรษฐาเขาก็ตอบแบบนี้นะครับเขาบอกว่า เนี่ยนะครับมีคนทวิตเตอร์บอกว่านายกเศรษฐาดุตำรวจลงจากรถให้มาทำหน้าที่ตอนเดินตรวจเขื่อนที่เชียงใหม่อันนี้คือข้อกล่าวหานะครับคือข้อกล่าวหานะครับทวิตเตอร์บอกแบบนี้นายกเศรษฐาดุตำรวจลงมาจากรถให้มาทำหน้าที่ตอนเดินตรวจเขื่อนที่เชียงใหม่แล้วก็ติดแฮชแท็กอะไรเยอะไปหมดคุณเศรษฐาเนี่ยทวิตกลับไม่ได้ดุครับเพียงแต่บอกให้ดับเครื่องยนต์ครับ เนี่ยนะครับคุณเศรษฐาเขาก็วิจารณ์เออเขาก็ชี้แจงแบบนี้ว่าไม่ได้ดุครับเพียงแต่บอกให้ดับเครื่องยนต์ครับนะครับเพราะฉะนั้นในคำอธิบายคุณเศรษฐาเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ดุนะครับแต่แค่บอกให้เจ้าหน้าที่นั้นดับเครื่องยนต์นะครับซึ่งใน Twitter ก็มีคนถามอีกอ้าวทำไมดับเครื่องยนต์แล้วจะต้องไปชี้ใส่เขาอย่างนี้ด้วยนะครับกลายเป็นประเด็นถกเถียงมาอีกแต่ทั้งหมดที่ผมจะสื่อสารท่านผู้ชมฟังก็คือผมเห็นปรากฏการณ์ประหลาดนะครับนั่นก็คือปรากฏการณ์ที่เหมือนกับคนเนี่ยนะครับลึกๆยังมีความไม่ชอบคุณเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเป็นเรื่องปกติที่ประชาชนจะไม่ชอบนายกได้นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าการไม่ชอบนายกเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนจะบอกว่าประชาชนผิดนะครับที่ ที่ไม่ชอบคุณเศรษฐาก็ไม่สามารถพูดได้เพราะว่าประชาชนมีสิทธิ์จะชอบหรือไม่ชอบใครก็ได้มันเป็นเอกสิทธิ์ของคนที่เป็นประชาชนเขาจะชอบคุณเศรษฐาหรือไม่ชอบเนี่ยประชาชนมีสิทธิ์นะครับแต่ความเป็นนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ต้องอดทนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับวันนี้เป็นแบบนี้ก็คือมันกลายเป็นประเด็นที่ ถูกมองในเชิงลบนะครับถูกมองในเชิงไม่ดีนะครับต้องย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ได้แปลว่าคุณเศรษฐาในฐานะปัจเจกบุคคลดีหรือไม่ดีไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ในแง่กระแสข่าวนั้นดูเหมือนความรู้สึกของคน ที่มีต่อคุณเศรษฐานั้นยังไม่เป็นความรู้สึกเชิงบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้รัฐบาลเนี่ยทำงานยาก นะครับจะทำให้รัฐบาลทำงานยากต้องยอมรับความจริงก่อนว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเข้ามานะครับโดยหน้าตักที่เสียหายนะครับคุณเศรษฐาเองหรือพรรคเพื่อไทยเองคุณภูมิธรรมก็ยอมรับว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาตั้งรัฐบาลแบบเทหมดหน้าตักนะครับทุ่มหมดตัวคำว่าเทหมดหน้าตักหรือทุ่มหมดตัวเนี่ยแปลว่าต้นทุนหรือเครดิตเนี่ยนะครับของการตั้งรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตระบัดสัตย์หรือการถูกมองว่าข้ามขั้วเนี่ยถูกวิจารณ์เยอะ ดังนั้นรัฐบาลทำงานอะไรเนี่ยยากนะครับความไม่ชอบรัฐบาลมีอยู่เดิมตั้งแต่การตระบัดสัตย์ดังนั้นวิธีที่รัฐบาลจะฟื้นความนิยมคือเร่งสร้างผลงานเร่งทำงานนะครับแต่เมื่อจะเร่งทำงานเนี่ยนะครับการแถลงผลงานต่างๆเนี่ยนะครับก็ถูกมองในเชิงลบและถูกข่าวเชิงลบในลักษณะนี้กลบอยู่ตลอดเวลาข่าวเขวี้ยงปากกาความไม่ชัดเจนเรื่องที่มาของเงินนะครับแจกจ่ายเงินเดือนข้าราชการแบบสองงวดหรือล่าสุดวันนี้นะครับเรื่องของการชี้ใส่ตำรวจซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่า คุณเศรษฐายอมรับว่าชี้จริงนะครับถ้าเป็นแบบนี้เพราะคนที่โพสต์เขาบอกว่าคุณเศรษฐาดุนะครับ คุณเศรษฐาไม่ได้ปฏิเสธเรื่องชี้แต่คุณเศรษฐาบอกว่าชี้เนี่ยชี้แต่ไม่ได้ดุครับเพียงแต่บอกว่าให้ดับเครื่องยนต์ นะครับผมไม่มีความเห็นเรื่องนี้นะครับว่าใครถูกใครผิดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่ควรจะเป็นประเด็น นะครับในแง่ข่าวเนี่ยไม่ควรจะเป็นประเด็นเลยถ้าคุณเศรษฐาณวันนี้ครองใจประชาชนได้แต่เมื่อคุณเศรษฐาวันนี้ยังครองใจประชาชนไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ว่าทำอะไรเนี่ยคนก็จะจับจ้องนะครับมองนะครับตั้งคำถามนะครับแสดงความสงสัยอยู่ตลอดเวลาและนี่คือสถานการณ์จริงที่รัฐบาลชุดนี้กำลังเจอนะครับหน้าตักทางสังคมที่ต่ำจากการข้ามขั้วนะครับรัฐบาลบอกว่า ไม่อยากให้ใช้คำว่าตระบัดสัตย์ไม่อยากใช้ให้คำให้ใช้คำว่าโกหกนะครับผมไม่อยากจะทะเลาะกับรัฐบาลเพราะตอนนี้รัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยเขาคุมทหารและตำรวจนะครับในยุคพลเอกประยุทธ์ยุคก่อนเพื่อไทยเนี่ยนะครับผมก็ทำงานโดยถูกทหารตำรวจจับตามานานแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วผมก็ไม่อยากถูกจับตาโดยทหารและตำรวจซึ่งตอนนี้อยู่ภายใต้พรรคเพื่อไทยอีกดังนั้นก็จะไม่ใช้คำว่าตระบัดสัตย์ไม่ใช้คำว่าโกหก เพราะกลัวทหารและตำรวจในยุคพรรคเพื่อไทยจะมาคุกคามแบบที่เคยเกิดขึ้นในยุคพลเอกประยุทธ์นะครับแต่บอกแบบนี้ว่า ประเด็นนี้คือประเด็นที่มันคาใจประชาชนแล้วพอประเด็นนี้มันคาใจเนี่ยมันเหมือนมันกลายเป็นบรรยากาศว่าคนพร้อมจะจับผิดจับผิดจับผิดตลอดเวลาดังนั้นการทำงานของรัฐบาลวันนี้เหนื่อย นะครับผลักดันนโยบายอะไรเนี่ยคนไม่สนแล้วครับ คนพร้อมจะมองเรื่องต่างๆนานา นะครับต่างๆนานานี่คือข้อเท็จจริงนะครับผมไม่ได้พูดนะครับว่าคุณเศรษฐาเป็นคนดีหรือไม่ดีไม่ใช่ความเป็นคนของคุณเศรษฐาไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับประชาชนไทยเป็นเรื่องของคุณเศรษฐาแต่ภาพลักษณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับภาพเชิงลบเนี่ยต้องรีบแก้ ผมไม่รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนอยู่ที่สไตล์คุณเศรษฐาเองหรือเปล่า นะครับหรืออยู่ที่คนมีอคติกับคุณเศรษฐามากเกินไปคนไม่ชอบคุณเศรษฐามากเกินไปหรือเปล่าหรืออยู่ที่ทีมสื่อทีมสร้างภาพให้คุณเศรษฐาทีม Public Maker ทั้งหลายที่สร้างภาพให้คุณเศรษฐานั้นทำงานไม่เป็นเกินไปหรือเปล่าจนทำให้ข่าวคราวที่ควรจะเป็นข่าวบวกของรัฐบาลเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยข่าวเชิงลบวันนี้ไปลงพื้นที่นะครับควรจะมีข่าวเชิงบวกกลายเป็นมีแต่ข่าวแบบนี้ นะครับแม้กระทั่งตอนบ่ายเนี่ยนะครับ ไปดูเรื่องของการเผายาเสพติดนะครับแต่ข่าวเรื่องเผายาเสพติดเนี่ยคนไม่สนใจ สนใจอยู่เรื่องนี้ชี้นิ้ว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 มีอยู่แค่นี้ นะครับเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีนะครับเพราะแปลว่ารัฐบาลกำลังเจอ ความไม่รักรัฐบาลนะ นะครับความไม่รักรัฐบาลนะครับซึ่งจะทำให้รัฐบาลทำงานเหนื่อยหลายท่านอาจจะจำได้นะครับว่าในช่วงเลือกตั้งนะครับผมก็เคยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายที่ว่ารัฐบาลจะไม่มีเวลาของการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้มันหนักกว่าที่ผมคิดมันไม่ใช่แค่ไม่มีเวลาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์แต่มันกลายเป็นสถานการณ์ที่คนพร้อมจะ พร้อมจะวิจารณ์นะ พร้อมจะตั้งคำถามนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้รัฐบาลจะเหนื่อยมากในการทำงานหรือว่าในการผลักดันนโยบายต่างๆเพราะว่าคนจะรู้สึกว่าไม่โอเคไม่โอเคพูดอะไรก็ไม่ฟังตลอดเวลาเพราะนี่คือเรื่องของรัฐบาลในวันนี้นะครับที่เดี๋ยวผมจะกลับมาพูดถึงเรื่องรัฐบาลต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกท่านผู้ชมว่า หลักการของรายการนี้คือหรือหลักการของผมตอนทำรายการเดิมคือให้พื้นที่กับทุกคนนะครับให้พื้นที่กับทุกฝ่ายเท่าเทียมกันนะครับแล้ววิธีในการทำสื่อเนี่ยนะครับในการดูว่าให้พื้นที่กับใครเท่าเทียมกันง่ายๆดู สองสาม เรื่องหนึ่งดูสิ่งที่เรียกว่า air time คือระยะเวลาที่ให้เนี่ยเท่ากันไหมสองนอกเหนือจาก air time เนี่ยนะครับก็คือดูว่าการจัดลำดับเรื่องเนี่ยเป็นยังไง นะครับบางสื่อนะครับเปิดมาปุ๊บยี่สิบนาทีแรกมีแต่เรื่องรัฐบาลเพื่อไทยมีแต่เพื่อไทยเพื่อไทยเพื่อไทยอีกสิบนาทีสุดท้ายเป็นเรื่องพรรคการเมืองอื่นแล้วก็บอกว่าให้ airtime เท่ากันถ้าอย่างนี้ไม่ใช่เพราะช่วงต้นเนี่ยถูกให้กับพรรคเพื่อไทยไปหมดส่วนพรรคอื่นเอาไปไว้ช่วงท้ายๆถ้าอย่างนี้ไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าเทียมกันแต่เป็นการพูดถึงพรรคอื่นเพื่อให้การพูดถึงพรรคพรรคเพื่อไทยในแง่โฆษณาชวนเชื่อมีน้ำหนักเพราะฉะนั้นผมใช้วิธีอีกแบบผมพูดถึงเพื่อไทย แล้วผมก็จะพูดถึงก้าวไกลสลับไปสลับมาผมพูดถึงเศรษฐาผมก็จะพูดถึงพิธาสลับไปสลับมาเพราะผมเชื่อว่านั่นคือวิธีที่จะแสดงออกว่าเราให้ความสำคัญกับ พื้นที่นะครับหรือทุกพรรคอย่างเท่าเทียมกันจริงๆแต่ว่าเรื่องของพิธาวันนี้อาจจะยังไม่ใช่เรื่องแรกที่ผมจะพูดนะครับผมจะพูดเรื่องที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอยากฟัง ก็คือเรื่องของอ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาดังนั้นท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้นะครับผมจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ช่วยกัน ถ้าท่านดูทางเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านช่วยกดไลค์นะครับท่านช่วยนะครับ แสดงความเห็นนะครับท่านช่วยกดแชร์นะครับและที่สำคัญถ้าหากท่านดูทางเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ท่านสมัครสมาชิกรายเดือนของเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้หรือท่านส่งดาวสนับสนุนขณะที่ผมไลฟ์ได้นะครับหากท่านดูทางช่องศิโรตม์ทอล์กนะครับท่านสามารถกดไลค์ท่านสามารถกดแชร์ท่านสามารถร่วมคอมเมนต์นะครับแล้วท่านก็สามารถจะสนับสนุนนะครับการทำช่องศิโรตม์ทอล์กนะครับตั้งแต่การเป็นสมาชิกรายเดือนไปที่ปุ่มแชทนะครับใต้ปุ่มแชทมีตัว S นะครับกดตัว S สามารถจะ สนับสนุนรายเดือนได้นะครับ Super Sticker หลายท่านถามว่าคืออะไร Super Sticker เหมือนพวงมาลัยนะครับไปดูนักร้องถูกใจคล้องพวงมาลัยแต่ YouTube ไม่มีพวงมาลัยนะครับ YouTube ให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อสติกเกอร์นะครับแล้วส่งเข้ามาให้ผมทางปุ่มแชทก็จะสนับสนุนผมได้หรือถ้าท่านไม่อยากซื้อสติกเกอร์ซึ่งเหมือนกับการคล้องพวงมาลัยท่านกดปุ่ม S แล้วกดไปตรง Super Chat นะครับ จะสามารถกรอกจำนวนเงินที่ท่านสนับสนุนได้ตามอัธยาศัย นะครับถ้า Super Sticker เหมือนกันของพวงมาลัยเนี่ย Super Chat ก็เหมือนกันเอาเงินยัดเข้าไปในกระเป๋านักร้องอันนั้นคือ Super Chat หรือวิธีที่ง่ายที่สุดอีกแบบหนึ่งคือสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับด้อมหมูปิ้งด้อมหมูกรอบต่างๆนานาไปที่ปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับด้อมหมูปิ้งก็เดือนละสามสิบห้าบาทวันละหนึ่งบาทด้อมเนื้อปิ้งหกสิบห้าบาทวันละสองบาทด้อมผักผลไม้แปดสิบบาทนะครับวันละประมาณสองบาทเจ็ดสิบเต็มที่คือด้อมหมูกรอบสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนวันละแปดบาทถูกกว่าตั๋วรถเมล์นะครับถูกกว่าตั๋วรถเมล์นะครับหรือนะครับสแกน คิว อาร์ Code อย่างที่ท่านเห็นนะครับมุมขวาล่างเอาโทรศัพท์มาจอนะครับถ้าท่านดูโทรศัพท์สองเครื่องเอาเครื่องที่หนึ่งจอนะครับจะใช้แอปธนาคารไหนทำได้หมดนะครับหรือถ้าท่านมีโทรศัพท์เครื่องเดียวท่านแคปหน้าจอเอาไว้นะครับแล้วค่อยเปิดแอปเอารูปจากที่แคปไว้เนี่ย ทีหลังก็สามารถทำได้หรือง่ายที่สุดนะครับก็ธนาคารกสิกรไทยนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปดนะครับมีคนที่ชื่อลุงตู่รักลุงตู่บอกว่าศิโรตม์พูดไปกลืนน้ำลายไปดูแล้วก็รู้ว่าโหนผมว่าทุกคนในโลกเนี่ยนะครับพูดไปก็ต้องกลืนน้ำลายไปนะครับ มีใครที่พูดแล้วไม่กลืนน้ำลายครับคุณลุงตู่เนี่ยนะครับคุณพูดโดยไม่กลืนน้ำลายครับถ้าคุณไม่กลืนน้ำลายน้ำลายท่วมปากคุณนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะไหลท่วมหัวท่วมจมูกคุณนะครับดังนั้นก็เข้ามาแสดงความเห็นในเชิงก่อกวนนะครับรบกวนการทำงานของ เพื่อนๆนะครับการดูเนื้อหาสาระเราก็ลบทิ้งไปนะครับไม่เป็นไรนะครับลุงตู่นะครับเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์ประหลาดสามารถพูดโดยไม่กลืนน้ำลายได้นะครับก็น่าสนใจนะครับว่านอกเหนือจากจะเป็นแฟนคลับของนายกที่ประหลาดแล้วยังมีพฤติกรรมประหลาดพูดโดยไม่กลืนน้ำลายได้ นะครับพูดโดยไม่กลืนน้ำลายได้อยากเห็นตัวลุงตู่ที่เป็นแฟนคลับลุงตู่ตัวจริงจริงๆว่าเวลาพูดแล้วไม่กลืนน้ำลายเนี่ยน้ำลายมันจะท่วมปากขนาดไหนแล้วถ้าน้ำลายท่วมปากมันจะล้นจากปากมันเลอะหน้าเลอะจมูกเลอะหัวนะครับคลุมทั้งตัวขนาดไหนนะครับอ่ะนะครับเล่าให้ฟังเฉยๆเป็นเกร็ดขำๆนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องขำๆเบรกอารมณ์ท่านผู้ชมนะครับนิดหนึ่งนะครับเผื่อพูดคำว่านิดหนึ่ง นิดหนึ่งนี่เหมือนคุณเศรษฐาเลยนะฮะอ่ะเข้าสู่เรื่องของหมออ๋องกันต่อนะครับเรื่องหมออ๋องนี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็หลายคนอยากจะฟังนะครับดังนั้นก็จะเข้าสู่เรื่องของหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับขอบคุณ คุณส่วนเล็กนะครับที่สนับสนุนทาง Super Chat นะครับขอบคุณคุณ คุณไก่นะครับที่สนับสนุนทาง Super Chat ด้วยเช่นกันคุณมาทีวีคุณแพรสนับสนุนทาง Super Chat ด้วยขอบคุณมากๆนะครับ อ่ะหลายคนเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ่ะเข้าสู่เรื่องของหมออ๋องกันนะครับปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับผมจะเริ่มเรื่องชี้แต่ไม่ได้ดุครับเพียงแต่บอกว่าให้ดับเครื่องยนต์ นะครับผมไม่มีความเห็นเรื่องนี้นะครับว่าใครถูกใครผิดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่ควรจะเป็นประเด็น นะครับในแง่ข่าวเนี่ยไม่ควรจะเป็นประเด็นเลยถ้าคุณเศรษฐาณวันนี้ครองใจประชาชนได้แต่เมื่อคุณเศรษฐาวันนี้ยังครองใจประชาชนไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ว่าทำอะไรเนี่ยคนก็จะจับจ้องนะครับมองนะครับตั้งคำถามนะครับแสดงความสงสัยอยู่ตลอดเวลาและนี่คือสถานการณ์จริงที่รัฐบาลชุดนี้กำลังเจอนะครับหน้าตักทางสังคมที่ต่ำจากการข้ามขั้วนะครับรัฐบาลบอกว่า ไม่อยากให้ใช้คำว่าตระบัดสัตย์ไม่อยากใช้ให้คำให้ใช้คำว่าโกหกนะครับผมไม่อยากจะทะเลาะกับรัฐบาลเพราะตอนนี้รัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยเขาคุมทหารและตำรวจนะครับในยุคพลเอกประยุทธ์ยุคก่อนเพื่อไทยเนี่ยนะครับผมก็ทำงานโดยถูกทหารตำรวจจับตามานานแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วผมก็ไม่อยากถูกจับตาโดยทหารและตำรวจซึ่งตอนนี้อยู่ภายใต้พรรคเพื่อไทยอีกดังนั้นก็จะไม่ใช้คำว่าตระบัดสัตย์ไม่ใช้คำว่าโกหก เพราะกลัวทหารและตำรวจในยุคพรรคเพื่อไทยจะมาคุกคามแบบที่เคยเกิดขึ้นในยุคพลเอกประยุทธ์นะครับแต่บอกแบบนี้ว่า ประเด็นนี้คือประเด็นที่มันคาใจประชาชนแล้วพอประเด็นนี้มันคาใจเนี่ยมันเหมือนมันกลายเป็นบรรยากาศว่าคนพร้อมจะจับผิดจับผิดจับผิดตลอดเวลาดังนั้นการทำงานของรัฐบาลวันนี้เหนื่อย นะครับผลักดันนโยบายอะไรเนี่ยคนไม่สนแล้วครับ คนพร้อมจะมองเรื่องต่างๆนานา นะครับต่างๆนานานี่คือข้อเท็จจริงนะครับผมไม่ได้พูดนะครับว่าคุณเศรษฐาเป็นคนดีหรือไม่ดีไม่ใช่ความเป็นคนของคุณเศรษฐาไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับประชาชนไทยเป็นเรื่องของคุณเศรษฐาแต่ภาพลักษณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับภาพเชิงลบเนี่ยต้องรีบแก้ ผมไม่รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนอยู่ที่สไตล์คุณเศรษฐาเองหรือเปล่า นะครับหรืออยู่ที่คนมีอคติกับคุณเศรษฐามากเกินไปคนไม่ชอบคุณเศรษฐามากเกินไปหรือเปล่าหรืออยู่ที่ทีมสื่อทีมสร้างภาพให้คุณเศรษฐาทีม Public Maker ทั้งหลายที่สร้างภาพให้คุณเศรษฐานั้นทำงานไม่เป็นเกินไปหรือเปล่าจนทำให้ข่าวคราวที่ควรจะเป็นข่าวบวกของรัฐบาลเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยข่าวเชิงลบวันนี้ไปลงพื้นที่นะครับควรจะมีข่าวเชิงบวกกลายเป็นมีแต่ข่าวแบบนี้ นะครับแม้กระทั่งตอนบ่ายเนี่ยนะครับ ไปดูเรื่องของการเผายาเสพติดนะครับแต่ข่าวเรื่องเผายาเสพติดเนี่ยคนไม่สนใจ สนใจอยู่เรื่องนี้ชี้นิ้ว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 มีอยู่แค่นี้ นะครับเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีนะครับเพราะแปลว่ารัฐบาลกำลังเจอ ความไม่รักรัฐบาลนะ นะครับความไม่รักรัฐบาลนะครับซึ่งจะทำให้รัฐบาลทำงานเหนื่อยหลายท่านอาจจะจำได้นะครับว่าในช่วงเลือกตั้งนะครับผมก็เคยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายที่ว่ารัฐบาลจะไม่มีเวลาของการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้มันหนักกว่าที่ผมคิดมันไม่ใช่แค่ไม่มีเวลาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์แต่มันกลายเป็นสถานการณ์ที่คนพร้อมจะ พร้อมจะวิจารณ์นะ พร้อมจะตั้งคำถามนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้รัฐบาลจะเหนื่อยมากในการทำงานหรือว่าในการผลักดันนโยบายต่างๆเพราะว่าคนจะรู้สึกว่าไม่โอเคไม่โอเคพูดอะไรก็ไม่ฟังตลอดเวลาเพราะนี่คือเรื่องของรัฐบาลในวันนี้นะครับที่เดี๋ยวผมจะกลับมาพูดถึงเรื่องรัฐบาลต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกท่านผู้ชมว่า หลักการของรายการนี้คือหรือหลักการของผมตอนทำรายการเดิมคือให้พื้นที่กับทุกคนนะครับให้พื้นที่กับทุกฝ่ายเท่าเทียมกันนะครับแล้ววิธีในการทำสื่อเนี่ยนะครับในการดูว่าให้พื้นที่กับใครเท่าเทียมกันง่ายๆดู สองสาม เรื่องหนึ่งดูสิ่งที่เรียกว่า air time คือระยะเวลาที่ให้เนี่ยเท่ากันไหมสองนอกเหนือจาก air time เนี่ยนะครับก็คือดูว่าการจัดลำดับเรื่องเนี่ยเป็นยังไง นะครับบางสื่อนะครับเปิดมาปุ๊บยี่สิบนาทีแรกมีแต่เรื่องรัฐบาลเพื่อไทยมีแต่เพื่อไทยเพื่อไทยเพื่อไทยอีกสิบนาทีสุดท้ายเป็นเรื่องพรรคการเมืองอื่นแล้วก็บอกว่าให้ airtime เท่ากันถ้าอย่างนี้ไม่ใช่เพราะช่วงต้นเนี่ยถูกให้กับพรรคเพื่อไทยไปหมดส่วนพรรคอื่นเอาไปไว้ช่วงท้ายๆถ้าอย่างนี้ไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าเทียมกันแต่เป็นการพูดถึงพรรคอื่นเพื่อให้การพูดถึงพรรคพรรคเพื่อไทยในแง่โฆษณาชวนเชื่อมีน้ำหนักเพราะฉะนั้นผมใช้วิธีอีกแบบผมพูดถึงเพื่อไทย แล้วผมก็จะพูดถึงก้าวไกลสลับไปสลับมาผมพูดถึงเศรษฐาผมก็จะพูดถึงพิธาสลับไปสลับมาเพราะผมเชื่อว่านั่นคือวิธีที่จะแสดงออกว่าเราให้ความสำคัญกับ พื้นที่นะครับหรือทุกพรรคอย่างเท่าเทียมกันจริงๆแต่ว่าเรื่องของพิธาวันนี้อาจจะยังไม่ใช่เรื่องแรกที่ผมจะพูดนะครับผมจะพูดเรื่องที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอยากฟัง ก็คือเรื่องของอ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาดังนั้นท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้นะครับผมจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ช่วยกัน ถ้าท่านดูทางเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านช่วยกดไลค์นะครับท่านช่วยนะครับ แสดงความเห็นนะครับท่านช่วยกดแชร์นะครับและที่สำคัญถ้าหากท่านดูทางเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ท่านสมัครสมาชิกรายเดือนของเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้หรือท่านส่งดาวสนับสนุนขณะที่ผมไลฟ์ได้นะครับหากท่านดูทางช่องศิโรตม์ทอล์กนะครับท่านสามารถกดไลค์ท่านสามารถกดแชร์ท่านสามารถร่วมคอมเมนต์นะครับแล้วท่านก็สามารถจะสนับสนุนนะครับการทำช่องศิโรตม์ทอล์กนะครับตั้งแต่การเป็นสมาชิกรายเดือนไปที่ปุ่มแชทนะครับใต้ปุ่มแชทมีตัว S นะครับกดตัว S สามารถจะ สนับสนุนรายเดือนได้นะครับ Super Sticker หลายท่านถามว่าคืออะไร Super Sticker เหมือนพวงมาลัยนะครับไปดูนักร้องถูกใจคล้องพวงมาลัยแต่ YouTube ไม่มีพวงมาลัยนะครับ YouTube ให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อสติกเกอร์นะครับแล้วส่งเข้ามาให้ผมทางปุ่มแชทก็จะสนับสนุนผมได้หรือถ้าท่านไม่อยากซื้อสติกเกอร์ซึ่งเหมือนกับการคล้องพวงมาลัยท่านกดปุ่ม S แล้วกดไปตรง Super Chat นะครับ จะสามารถกรอกจำนวนเงินที่ท่านสนับสนุนได้ตามอัธยาศัย นะครับถ้า Super Sticker เหมือนกันของพวงมาลัยเนี่ย Super Chat ก็เหมือนกันเอาเงินยัดเข้าไปในกระเป๋านักร้องอันนั้นคือ Super Chat หรือวิธีที่ง่ายที่สุดอีกแบบหนึ่งคือสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับด้อมหมูปิ้งด้อมหมูกรอบต่างๆนานาไปที่ปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับด้อมหมูปิ้งก็เดือนละสามสิบห้าบาทวันละหนึ่งบาทด้อมเนื้อปิ้งหกสิบห้าบาทวันละสองบาทด้อมผักผลไม้แปดสิบบาทนะครับวันละประมาณสองบาทเจ็ดสิบเต็มที่คือด้อมหมูกรอบสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนวันละแปดบาทถูกกว่าตั๋วรถเมล์นะครับถูกกว่าตั๋วรถเมล์นะครับหรือนะครับสแกน คิว อาร์ Code อย่างที่ท่านเห็นนะครับมุมขวาล่างเอาโทรศัพท์มาจอนะครับถ้าท่านดูโทรศัพท์สองเครื่องเอาเครื่องที่หนึ่งจอนะครับจะใช้แอปธนาคารไหนทำได้หมดนะครับหรือถ้าท่านมีโทรศัพท์เครื่องเดียวท่านแคปหน้าจอเอาไว้นะครับแล้วค่อยเปิดแอปเอารูปจากที่แคปไว้เนี่ย ทีหลังก็สามารถทำได้หรือง่ายที่สุดนะครับก็ธนาคารกสิกรไทยนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปดนะครับมีคนที่ชื่อลุงตู่รักลุงตู่บอกว่าศิโรตม์พูดไปกลืนน้ำลายไปดูแล้วก็รู้ว่าโหนผมว่าทุกคนในโลกเนี่ยนะครับ